มาทั้งเฝือกเลย พระเอกดัง พักเรื่องซ่า ข้อเท้าพลิกกระดูกร้าว เป็นคุณพ่อลูกหนึ่งเต็มตัวแล้วสำหรับพุฒ-พุฒิชัย เกษมสิน ซึ่งในตอนนี้บอกเลยว่าเขานั้นหลงลูกชายแบบสุดๆ เรียกได้ว่าแทบไม่อยากจะออกจากบ้านไปไหนไกลเลย ล่าสุด ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พุฒได้มาโปรโมทละครเรื่องที่สุดของหัวใจ ออนแอร์ทางช่องสาม โดยพุฒได้เล่าถึงอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าว่า ข้อเท้าพลิกกระดูกร้าวมาสองปีแล้ว แต่ไม่ได้ผ่าตัดสักที เวลาไปเล่นกีฬาก็จะมีอาการเจ็บที่ข้อเท้า รับงานละครยาวๆ ไม่มีเวลารักษาแบบจริงจัง แม้ว่าจะกระดูกร้าว แต่ก็ยังเดินได้ตามปกติ แต่หากกลับไปเล่นกีฬาแล้วความเจ็บจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้หายไวๆนะคะ